รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สนับสนุนโดย Amazing Thailand การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
อรุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชมครับ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยว เราพบกันทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะแปดโมงครึ่งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทีวีมหาชนของทุกคนค่ะ
รู้สึกดีใจเวลาที่เราพาไปท่องเที่ยวที่ไหนแล้วคุณผู้ชมตามไป
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการกินการพักหรืออะไรก็ตาม สัปดาห์ที่แล้วเราแนะนำสุพรรณบุรี หลายคนก็ไปตามรอยกันสนุกสนาน
สัปดาห์นี้
ยังคงปักหมุดอยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ ที่แรกวันนี้ปักหมุดกันเลยที่ Be indy country Farm อยู่ในอำเภอสองพี่น้อง เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเรียนรู้เกี่ยวกับฟาร์มไก่ไข่เป็นหลักนะครับ และก็ยังผลิตไข่ไก่สู่ผู้บริโภค โดยมีพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่เลย ซึ่งการเลี้ยงไก่ของที่นี่จะเป็นการเลี้ยงแบบฟาร์มเปิด ใช้แสงจากธรรมชาติ
ค่ะ
และให้อากาศถ่ายเทสะดวก จึงไม่มีกลิ่นเหม็น และด้วยพื้นที่ของอำเภอสองพี่น้อง จะมีน้ำท่วมทุกปี ทางคุณบีเจ้าของฟาร์มก็เลยเลี้ยงไก่บนบ่อปลา เป็นวิธีที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังได้ครับ ซึ่งตอนทีมงานของเราไปลงพื้นที่
อืม
คุณบีต้องพายเรือออกมารับกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แต่ในพื้นที่ฟาร์มน้ำไม่ท่วมครับ และก็ยังมีข้อดีอีกหลายอย่างนะครับ เช่น เวลาไก่ขี้ก็จะตกลงไปในบ่อปลาทำให้ไม่มีกลิ่นเหม็น
ค่ะ
และก็ยังเป็นส่วนที่จะไปช่วยสร้างแพลงก์ตอนพืช เพื่อเป็นอาหารให้กับปลา สามารถจับปลาขายเกิดเป็นรายได้ได้อีกทางหนึ่ง นอกจากนี้คุณบีก็ยังมีบ่อเลี้ยงกุ้ง
โอ้
เพราะบ่อกุ้งจะมีความเค็มของน้ำทำให้ช่วยบำบัดน้ำเสีย และก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย โดยการผันน้ำจากบ่อกุ้งมาที่บ่อปลา และก็น้ำจากบ่อปลาก็นำไปรดแปลงผักได้อีกด้วย เป็นการบริหารจัดการทุกภาคส่วนให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆครับ
ที่นี่นะคะเขาเลี้ยงไก่อยู่ประมาณ ห้าพัน ตัว เฉลี่ยได้ไข่ไก่วันละ สี่พัน ฟองค่ะคุณ
ว้าว
โดยเขาจะเลี้ยงไก่ หนึ่ง ตัวต่อ หนึ่ง คอกเท่านั้น เพื่อให้ไก่ไม่แออัดจนเกินไป อาหารที่เขาใช้เลี้ยงไก่ก็เป็นสูตรของทางฟาร์มที่คิดค้นร่วมกับนักวิชาการ แล้วก็อาจารย์จากมหาวิทยาลัยในพื้นที่ โดยใช้สมุนไพรกว่า ยี่สิบ ชนิด ไม่ใช้สารเคมีเลย ที่นี่นะคะเขาเปิดเพลงให้ไก่ฟังด้วย แต่ไม่ได้เปิดเพื่อให้ไก่อารมณ์ดีนะแต่เป็นการเปิดเพลงเพื่อกลบเสียงรถยนต์ที่ผ่านไปมาใกล้กับฟาร์ม
อืม
เพื่อไม่ให้ไก่ตกใจนั่นเองค่ะ
อ๋อ
และทางฟาร์มนะคะก็ส่งไข่ไก่ขายในห้างสรรพสินค้าทำเป็นแบรนด์ของตัวเองด้วย หรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากได้ไข่ไก่คุณภาพดีจากฟาร์มเลย ก็สามารถที่จะไปซื้อกันที่หน้าฟาร์มได้เลย หรือจะสั่งออนไลน์กับทาง Be Indy Farm ก็ได้ค่ะ
และไข่ไก่ที่นี่ยังมีการตรวจสอบมีใบยืนยันว่ามากไปด้วยสารอาหารเต็มไปด้วยโภชนาการและยังมีคอเลสเตอรอลน้อยกว่าไข่ไก่ทั่วๆไปอีกด้วยสังเกตได้จากเวลาตอกไข่ไข่แดงจะนูนสวยงามไข่ขาวจะตึงไม่เหลวง่ายและทางคุณบีบอกด้วยนะครับว่าไข่ไก่ของฟาร์มสามารถใช้นิ้วหยิบไข่แดงได้เลย
อือหือ อ่ะอ่ะอ่ะนี่
และสามารถทานสดๆแบบนี้ได้ด้วยนะครับสุดยอดไหม
โอ้โห ไม่แตกจริงๆ
คุณบีบอกว่าไข่ไก่ที่นี่เอาไปทำเมนูอะไรก็อร่อยโดยเฉพาะไข่ลวกกับไข่เจียวแบบนี้แหละครับ
ที่นี่นะเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่พาเด็กๆมาเรียนรู้เป็นอย่างมากเลย เพราะจะดีมากๆเลยถ้าเกิดว่าเขาได้รู้ถึงที่มาของอาหารที่เขาทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยพาลูกๆหลานๆไปกันได้เยอะๆเลย ก่อนไปอย่าลืมติดต่อไปก่อนนะคะ เพื่อที่ทาง Be Indy Farm เนี่ยเขาจะได้จัดเตรียมความพร้อมเอาไว้ให้ แล้ววันนี้นะคะ ช่วงเที่ยวครบรถคุณ เอฟ ธัญนพจะพาเราไปลงพื้นที่ สัมผัสกับชุมชนที่มากด้วยรางวัลการันตีจากหน่วยงานมากมายเป็นชุมชนที่มีวิถีชีวิตริมน้ำแต่จะเป็นที่ไหนตามคุณ
อื ม
เอฟ ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเที่ยวครบรถกับผมเอฟธัญนพนะครับ และวันนี้ครับผมจะพาไปสัมผัสกับเสน่ห์การท่องเที่ยวชุมชนตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ซึ่งเป็นการจัดการท่องเที่ยวโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และชุมชนตำบลบ้านแหลมแห่งนี้เป็นชุมชนที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบชุมชนต้นแบบจากชุมชนทั่วประเทศ Village Tourism สี่จุดศูนย์ ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซึ่งดูจากการร่วมมือร่วมใจกันของคนในชุมชนที่พัฒนาชุมชนให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ผสมผสานกับผลิตภัณฑ์ทางภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาอย่างช้านาน และชุมชนแห่งนี้ก็เป็นชุมชนที่ยังคงอนุรักษ์เสน่ห์แห่งวิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ได้เป็นอย่างดี และชุมชนตำบลบ้านแหลมแห่งนี้จะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจ จนถึงขนาดได้รับการคัดเลือกจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ตามผมไปท่องเที่ยว และทำความรู้จักกับชุมชนแห่งนี้พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับข้างๆผมครับพี่บอยประธานกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนตำบลบ้านแหลมครับ สวัสดีครับพี่บอยครับ
ชุมชนตำบลบ้านแหลมฉันสวัสดีจ้า
ขออีกทีได้ไหมขออีกทีได้ไหมผมจะทำตามชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้าเป็นไงสำเนียงพอได้ไหม
ได้ได้ครับได้ครับ ตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า ได้เลยจ้า
แต่ทีนี้อย่างนี้พี่พี่เอาดาบมาทำไมเนี่ย
อ๋อนี่หลายคนก็นึกว่าเป็นดาบจริงๆแล้วนี่คือธูป
อ๋อเหรอครับผม
ธูปสมุนไพรประจำวันเกิด
ชักธูปออกมาดูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลงนี่หน่อยนะนี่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 อันนี้เป็นธูปเจ็ดสีเรามีกิจกรรมว่ามาที่เนี่ยมาล่องเรือไหว้พระ
โอ้โห อ๋อ ครับ
แล้วก็ให้ทุกคนทำธูปสีประจำวันเกิด
ครับ
อันนี้เป็นธูปกำยานนะไม่เป็นพิษเป็นภัยด้วยนะครับ
แต่ทำไมพี่ถึงทำธูปเป็นแบบรูปทรงของดาบแบบนี้
เมื่อก่อนรากเหง้าของคนบ้านแหลมเราเนี่ยนะครับผู้ชายเลยมากก็จะสะพายมีดาบ นะแล้วก็นุ่งสโลงเนี่ยเป็นสไตล์นี้เลย
ก็คือแต่งตัวแบบนี้เลยแหละ
ใช่แล้วเราก็เอาสิ่งเก่าๆเนี่ยเอากลับมา คือมาบ้านแหลมเนี่ยก็จะมาเที่ยวมาล่องเรือเขาเรียกว่าเลี้ยวเลาะเที่ยวท่องล่องวิถีชุมชนคนเมืองเนอร์บ้านแหลมสุพรรณบุรีจ้า
กิจกรรมบนเรือลำนี้มีอะไรบ้างฮะ
แล้วก็ล่องเรือไปก็ชมวิถีไทยกระสายน้ำสองฝั่งแม่น้ำสุพรรณ
ครับ
ผมก็จะเล่าเรื่องความเป็นมาอย่างล่องเรือเขาเรียกว่าล่องเรือตามรอยเดชพระต้นรัชกาลที่ห้าผ่านวัดไหนก็ขึ้นไปไหว้พระแล้วขากลับแล้วแล้วก็ล่องเรือย้อนรอยนิราศสุพรรณบุรีผมก็จะท่องนิราศสุพรรณบุรีให้ฟังท่องเที่ยวแล้วก็ดูว่าเป็นโปรแกรมอะไรอย่างเนี้ยเรียกว่าโปรแกรมเลี้ยวเลาะเที่ยวท่องล่องวิถีชุมชนเดี๋ยวเราล่องเรือไปเห็นว่าเป็นเรือนไทยสองฝั่งแม่น้ำสุพรรณบุรี
ครับ
ก็จะเห็นวิถีของชุมชนกับสายน้ำผูกพันดุจดังลมหายใจเดียวกันดังเพลงที่ว่าฉันเกิดมากับสายน้ำดุจดังลมหายใจเดียวกันฉันเด็กบ้านแหลมลุ่มแม่น้ำสุพรรณเรื่องเหล่านั้นฉันมากปีสุนทรภู่เคยล่องผ่านนิราศสุพรรณชิ้นเอกกวี อันความงามเหล่านั้นยืนยันมาเป็นร้อยร้อยปีจนถึงวันนี้ขอขอบคุณคุณเอฟที่มา
โอ้ขอบคุณจะต้องอย่างนี้ขอบคุณครับขอบคุณนะเจ้าครับ
อ่า ครับเอใช่ใช่อย่างนี้มาทีหนึ่งครับผม
คุณผู้ชมมานั่งเรือแบบนี้นะชมบรรยากาศริมสองฝั่งแม่น้ำแล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆนะฮะทีนี้ภายใต้สถานการณ์โควิด
จ้าง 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 อืม
สิบเก้า แบบนี้
โอ้
หากคุณผู้ชมอยากจะมาแบบผมเนี่ยต้องทำยังไงบ้างกติกา
ครับ คือมาตรการของเราเนี่ยชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยวใครสนใจชอบแล้วนะครับก็คือจองแล้วจะมีเป็นโปรแกรมให้เลยยิ่งช่วงนี้ก็ททสมุนเรามาเราเป็นชุมชนที่ได้มาตรฐานชามาที่นี่ปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีการตรวจตามมาตรการว่า ดี เอ็ม เอช ที ที เอ จะเว้นระยะห่างใส่หน้ากากมีเจลล้างมือวัดให้เรียบร้อยก่อนตรวจแล้วผ่านแล้วก็มาเลยจ้ะนี่ก็สนุกกันได้เลย
ครับ มีมีอาหงอาหารอะไรไงไหมพี่
โอ้แน่นอนเพราะเราใช้เวลาล่องเรือมาเกือบสองชั่วโมงถูกแรกชั่วโมงแรกก็ทานอาหารก่อนเลยอาหารพื้นบ้านเราเลย เออเงอเงอเจ้าเออเงอเงอเจ้าเออเงยเฮลเอาเฮลเฮลมาวันนี้ชุมชนบ้านแหลมขอต้อนรับคุณเอฟที่แวะมาที่นี่เฮลเอาเฮลเฮลรายการข่าวสนุกปักหมุดเที่ยวพามาเพื่อ ศึกษาแหล่งเรียนรู้การกินการอยู่ของชุมชนบ้านแหลม
หลังจากที่เราไปล่องเรือชมวิถีชีวิตริมสองฝั่งแม่น้ำสุพรรณกันมาแล้วนะครับอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจของที่นี่ก็คือนี่แหละครับธูปหอมพรหมเศรษฐีหลากสีประจำวันเกิดครับสวัสดีเจ้าบ้านครับผมพี่อ้วนนะฮะเป็นรองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนตำบลบ้านแหลมก่อนอื่นขอยืมมีดดาบอีกทีได้ไหมฮะ
สวัสดีค่ะ ตำบลบ้านแหลม
จ้าจ้า
ชิงนี่ที่เรามาคุยวันนี้เป็นธูปปกติแบบนี้
ใช่จ้า
เดี๋ยวผมจะได้ลองทำด้วย
ด้วย
ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาก็จะได้ลองทำ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ทำสำเร็จแล้วเอาของกลับไปเป็นของที่ระลึกได้ค่ะ
อืม
ตอนแรกอะธูปของเราจะเป็นสีขาวปกติพอทางพี่โสพลให้ทางหนูไปเข้าในกลุ่มก็เลยเสนอมาว่าทำไมเองไม่ลองทำธูปเจ็ดสีประจำวันเกิดดู
อ๋อเข้าใจแล้วคือมันจะธรรมดาไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
จ้า
พอพอเราเป็นชุมชนท่องเที่ยวเนี่ย
จ้า
มันต้องมีอะไรที่แบบไฮไลท์ Amazing
ใช่
ก็เลยกะ
ก็เลยเลือกทำเป็นแบบธูปเจ็ดสีขึ้น่มา
ใช แล้วก็จะมีธูปหนึ่งเดียวในโลกนะคะเป็นธูปดอกกุหลาบจะมีทำที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมของเราที่เดียวเท่านั้น
ผม อ่า อันนี้คือการทำอะไรฮะเนี่ย
การตากดอกธูปการตั้งขาธูปอันนี้เราก็รวบอย่างนี้นะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ไม่มีอะไรมัดไว้เลยเหรอ
ไม่มีเลยจ้ะ
เอ้าผมนึกว่าพี่เขาแบบมัดอะไรไว้ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองทำ คุณผู้ชมมันเหมือนจะง่ายนะแต่มันไม่ง่ายเลยเท่าที่ผมสังเกตดูรู้สึกเลยว่าที่ชุมชนตำบลบ้านแหลมมีการทำธูปแบบนี้เพราะว่าวิถีชีวิตมีความผูกพันกับวัดเพราะฉะนั้นวันนี้ได้เรียนรู้การทำธูปแล้ว
จ้ะ
ทีนี้อยากจะไปไหว้พระต้องที่ไหนยังไงฮะ
ที่วัดป่าพฤกษ์จ้า วัดป่าพฤกษ์เนี่ยนะครับเดิมทีชื่อว่าวัดวิหารไหลทองหลังจากนั้นเนี่ยขุนประพฤกษ์เขาได้มาบูรณะวัดก็เลยเปลี่ยนจากวัดวิหารไหลทองเนี่ยเป็นวัดป่าพฤกษ์วัดนี้ก็มีพิพิธภัณฑ์เรือโบราณเป็นเรือมาดหรือเป็นเรือรีปองเรือเข็มนะเรือพายม้าเรือพม่าเรืออะไรเงี้ยเยอะมากเลยก็จะมีตรงนี้เป็นร้อยๆลำเลย
ครับ พี่บอยก็พาผมมากราบสักการะขอพรหลวงพ่อสีแสงเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่แล้วก็ดูน่าเลื่อมใสมากเลยนะครับพี่
ครับ ชื่อหลวงพ่อสีแสงเนี่ยมาจากเจ้าวาดสององค์ด้วยกันองค์แรกชื่อหลวงพ่อสีองค์ที่สองชื่อแสงชาวบ้านศรัทธามากๆนะครับก็เลยเรียกชื่อทั้งสององค์รวมกันเป็นหลวงพ่อสีแสงนับจากนั้นเป็นต้นมา
ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของอะไรบ้างนะ
ท่านจะให้กำลังใจนะใครที่แบบรู้สึกตัวเองถดถอยท้อแท้
อ๋อสถานการณ์
นะท่านจะให้กำลังใจอยู่เคียงข้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดูแลเราปกป้องคุ้มครองเรา
อ๋อ อืม อืมพี่บอยครับแล้วก็ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่ในในวิหารนี่นะครับ
จ๋า อืมอืม
ผมเห็นเป็นรูปเหมือนของพระเกจิ
อืม
ใช่ไหมครับ
นี่คือหลวงพ่อเนียมดังมากๆท่านเป็นคนที่บ้านแหลมนี่แหละท่านเนี่ยมรณภาพท่านี้เลยแล้วรูปนี้เมื่อก่อนไม่อยู่ที่นี่นะเพิ่งย้ายกลับมาไม่เกินสิบปีนะคือท่านไปเข้านิมิตบอกญาติตัวเองอะว่าอยากกลับมาอยู่บ้านตัวเองเขาก็เลยสร้างรูปจำลองท่านมาไว้ที่นี่
ครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยก็เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงอย่างมากนะครับเป็นเป็นพระที่แบบ
ดังมากดังมากลุ่มแม่น้ำสุพรรณเนี่ยจะมีพระดังๆอยู่เนี่ยต้องมีหลวงพ่อเนียมอยู่ด้วย
ครับผมอ่า คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้คือเส้นทางการท่องเที่ยวสัมผัสเสน่ห์ของวิถีชีวิตชุมชนตำบลบ้านแหลมอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีหากเสาร์อาทิตย์นี้คุณผู้ชมกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวอย่าลืมนึกถึงชุมชนตำบลบ้านแหลมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเส้นทางการท่องเที่ยวสุด Amazing แบบนี้จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวครบรถกันที่ไหนต้องกลับมาติดตามกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงหน้าตระเวนกินที่ร้าน The Terrace Cafe บรรยากาศริมน้ำ ยกทัพเมนูมาแบบสุดอลังการ
เช็คอินที่นอนกับลานกางเต็นท์ไร่แตงโมชายสิบเติมพลังให้กับร่างกายในสไตล์แคมปิ้งช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
สนับสนุนโดยยันหีวิตามินวอเตอร์ เครื่องดื่มประจำบ้าน
กลับมาปักหมุดกันต่อคุณผู้ชมครับ เรายังคงอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีคุณโบ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ และในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปตระเวนกินกันที่ร้าน The Terrace Cafe อยู่ในอำเภอเมืองสุพรรณบุรี มีมุมให้นักท่องเที่ยวได้เลือกนั่งได้หลากหลายอารมณ์ทั้ง indoor ห้องแอร์เย็นฉ่ำ หรือว่าจะเป็นโซน outdoor ระเบียงริมน้ำก็รับลมส สบายๆ ชิลๆได้เลยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีจุดเช็คอินที่ฮอตฮิตมากๆ นั่นก็คือสะพานไม้ที่ทอดยาวไปในบึงบัวสามารถหามุมสวยๆ ถ่ายรูป แล้วก็อร่อยกับเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานกันได้เต็มที่ไปเลยค่ะ
คุณโบชงมาแบบนี้ โอ้โห คุณผู้ชมครับไปดูกันเลยครับ เครื่องดื่มของหวาน เมนูแรก ลิ้นจี่ Black Coffee กาแฟสดคั่วหอมๆ top ลงบนน้ำลิ้นจี่ สดชื่น เข้ากันลงตัว เมนูต่อไป Orange Black Coffee จะได้ทั้งความหวาน เปรี้ยว จากน้ำส้มสดเข้ากับกาแฟดื่มแล้วสดชื่นเป็นที่สุด เมนูต่อไป แตงโมปั่น เสิร์ฟมาพร้อมกับแตงโมชิ้นใหญ่ๆ หยิบขึ้นมากินแบบนี้จัดเต็มเลยทีเดียวหน้าตาฟินมากๆ
จัดเต็มจริงๆ
เมนูต่อไปชาเขียวฝอยทอง เวลาทานแนะนำดูดชาเขียว แล้วตามด้วยเอาช้อนตักฝอยทองเข้าปาก
อ
เป็นความหอมมันที่เข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับ
ืม ค่ะ
เมนูต่อไป
โอ้โห
Unicorn Milkshake
เมนูนี้นะ เห็นแล้วต้องบอกเลย ถ้าสั่งออกมาแล้วถ่ายรูปคงจะแบบสวยหวานที่สุดเหมือนดิฉัน
ฮัลโหลอ่ะข้ามไปที่เมนูต่อไป
<laughs> มาดูกันที่ของหวานกันบ้างค่ะ เขาก็จัดเต็มไม่แพ้กันนั่นก็คือ Honey Toast จัดเต็มแน่นไปด้วยเครื่อง
อือหือ
แล้วก็มีไอศครีมให้เลือกถึง ห้า รสชาติเลย เมนูต่อไป วอฟเฟิลไอศครีมนมสดฮอกไกโดตัววอฟเฟิลจะอบใหม่จานต่อจาน
อืม
เน้นที่ความสดของผลไม้ เวลาทานต้องตักทุกอย่างไว้ในคำเดียวถึงจะอร่อยลงตัวที่สุด แล้วก็ยังมีเครปเค้กซึ่งทางร้านเขาทำเองเป็นแบบโฮมเมดค่ะ
ใครที่กำลังมองหาร้านคาเฟ่นั่งชิลๆเครื่องดื่มแล้วก็ขนมวงเล็บด้วยนะ แบบตรงปก
แบบแน่นๆจัดเต็ม
เห็นในจอยังไงไปที่ร้านก็แบบนั้น เรียนเชิญมาที่นี่กับ The Terrace Cafe ทางคุณแม่เพนครับเจ้าของร้านยินดีต้อนรับและก็บริการทุกท่านนะครับ ไปเช็คอินกันต่อครับที่พักแบบสไตล์แคมปิ้งเริ่มต้นราคาหลักร้อย แต่วิวหลักล้าน ไร่แตงโมชายสิบอำเภอด่านช้างนั่นเองครับ ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์และเป็นที่พักติดริมอ่างเก็บน้ำลำตะเพิน รายล้อมไปด้วยผืนน้ำและทิวเขา และที่นี่มีมุมไฮไลท์ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปเช็คอิน กับสะพานไม้เหนือน้ำทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเป็นช่วงน้ำขึ้นจะสวยงามมากๆและถ้ามาช่วงฤดูฝนก็จะได้ชมหมอกเหนืออ่างเก็บน้ำ
ค่ะ ที่นี่นะคะสามารถเลือกจุดกางเต็นท์ที่ชอบได้เลย จะเลือกอยู่ริมต้นไม้ใหญ่หรือว่าเลือกริมอ่างเก็บน้ำก็ได้
อืม
ถ้าเกิดคุณผู้ชมนำเต็นท์ไปเองเขาคิดค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเต็นท์ที่นี่เขาก็มีให้เช่าพร้อมชุดเครื่องนอนครบชุด แล้วก็มีเจ้าหน้าที่กางเต็นท์ให้ด้วย หรือถ้าใครต้องการความสะดวกสบายก็มีเต็นท์กระโจมสีขาวที่ด้านในจะมีทั้งแอร์ที่นอนแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลย นอกจากนั้นก็ยังมีบ้านพักอีกหลายรูปแบบ หรือคุณผู้ชมที่มีรถแคมปิ้งคาร์ที่มีเต็นท์อยู่บนหลังคา ก็สามารถเข้ามาจอดตรงบริเวณที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ได้เลย
และที่ไร่แตงโมชายสิบชาวแคมป์สามารถทำกับข้าวปิ้งย่างก็ได้
อืม
มีกิจกรรมเสริมด้วยนะครับ เรือถีบโอ้อันนี้อยากไปถีบมากเลย และก็ยังมีร้านอาหารไว้รองรับนักท่องเที่ยวอีกด้วย และที่ห้ามพลาดเลยนะครับ นั่นก็คือน้ำแตงโมปั่น ทางไร่เขาปลูกเอง
โอ้
ใช้แตงโมสดล้วนๆ อร่อยสดชื่นมากๆ และถ้าเกิดใครที่ไม่ถนัดทำอาหาร ทางไร่แตงโมชายสิบก็มีบริการ หมูกระทะ <laughs> ทีมงานการันตีครับว่า โอ้โห น้ำซุปดี น้ำจิ้มเลิศรสชาติชนะเลิศเหมือนกันนะครับ
อื้อหือ
ใครอยากจะทานเมนูอาหารเช้า ที่นี่ก็มีบริการเสริมบอกกับเจ้าหน้าที่ได้เลย ว่าจะทานกี่โมง ยกมาเสิร์ฟถึงหน้าเต็นท์แบบนี้เลยครับ ใครที่อยากจะไปสัมผัสกับธรรมชาตินอนเต็นท์กางเต็นท์แบบนี้ ต้องไปเช็คอินที่นี่นะครับ กับไร่แตงโมชายสิบอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเชิญชวนเที่ยวงานโต๊ะจีนลิงหนึ่งเดียวในโลกครั้งที่ สามสิบสาม โดยปีนี้ใช้ชื่อธีมว่า Wheelchair Monkey Party สองพันยี่สิบเอ็ด การจัดเลี้ยงแบ่งเป็น สี่ รอบ รอบแรก สิบนาฬิกา รอบที่ สอง สิบสองนาฬิกา รอบที่ สาม สิบสี่นาฬิกา และรอบที่ สี่ สิบหกนาฬิกา ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานรอบพระปรางสามยอด และสถานที่ใกล้เคียงศาลพระกาฬ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี
วันนี้เราสองคนจะลาไปด้วยภาพบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยปรือ ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะครับ ที่นี่ถือว่าเป็นจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม และก็ยังเป็นสถานที่ออกกำลังกาย เป็นศูนย์กีฬาทางน้ำของจังหวัดนครนายกอีกด้วย และกลับพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับ ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้ แปดโมงครึ่ง ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ผมเจมิกเจริญแซ่จูครับ
ดิฉันโบเบญจศิริวัฒนาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ